joma Topflex และ joma Topflex Plus เลือกรุ่นไหนดี ต้องบอกว่าสิ่งที่เหมือนกันของ 2 รุ่นนี้คือ upper เป็นหนังแท้ สวมใส่สบายแน่นอน แต่สิ่งที่แตกต่าง joma Topflex จุดเด่นของเขาคือน้ำหนักเบา feeling จะเหมือนเท้าสัมผัสลูกบอล เหมาะสำหรับคนที่ชอบความคล่องตัวมากๆเลย ส่วน joma Topflex Plus อัปเกรดขึ้นมา มีการรองรับแรงกระแทกและความมั่นคงที่สูงกว่า เหมาะสำหรับคนที่เล่นแบบจริงจัง ต้องการรองเท้าที่ทนและ support โคตรดี สรุปง่ายๆ คือสำหรับพี่ๆท่านไหนที่ชอบความสบายและคล่องตัวน้ำหนักเบาไป joma Topflex ส่วนสำหรับพี่ๆท่านไหนที่ชอบความ support support หน้าเท้า support ข้อเท้าและ support ข้อเข่าไป joma Topflex Plus ได้เลย ดังนั้นใครอยากได้ 2 รุ่นนี้มินิมอลขนมาให้พี่ๆเรียบร้อยแล้ว joma Topflex จากราคาปกติ 2,800 บาท กดในไลฟ์สดมินิมอลโคตรถูก ส่วน joma Topflex Plus ราคาปกติ 3,200 บาทเท่านั้นเอง ยิ่งไปกดในไลฟ์สดมินิมอลได้คูปองส่วนลดโคตรคุ้ม วันนี้ใครอยากได้ทั้ง joma Topflex และ joma Topflex Plus เจอกันในไลฟ์สด minimall futsal club ได้เลย